What's up สวัสดีชมท่านนะครับ อยู่ผมเล่นพอแล้วก็ เออมันมันอยู่ มันอยู่บนมันอยู่บน Android เวอร์ชันเก่าแล้วผมเพราะว่า ผมเปลี่ยนโทรศัพท์เครื่องใหม่มานานแล้ว มันเป็น Android สิบสาม ครับ จอมันก็เลยไม่เต็ม มีอีกเวอร์ชันหนึ่งเลยแต่กูไม่เล่น เฮ้ย <coughs> เกมนี้ต้องบอกอะไรอย่างหนึ่งก่อน ถ้าเกิดออกจากด่าน ประมาณว่าคือ ถ้าเราไปถึงด่านแบบ ถ้าเราไปถึงด่าน เก้าถึงสิบเจ็ดนั่นแหละ ถ้าเราออกมาปุ๊บเข้าไปได้เลย ต้องเล่นใหม่หมด ครับ ก็ระวังให้ดีแล้วกัน ไม่กูเลยระวังระวังให้ดี อ่า อันนี้เป็นเวอร์ชันมือถือนะครับผม สำหรับ Android สำหรับ iPhone ก็มีนะครับผม แต่กูไม่มี iPhone ก็จะมี checkpoint เหมือนเกมต่อๆมาผม เออ ฟอร์มลอยได้ อือฮึ แล้วก็กดกระโดดค้าง กดกระโดดค้างได้ฮะว่า ว่าสัมึงแจ้งเตือนทำไมวะเนี่ย กระโดดค้างได้ผม ด่านหนึ่งถึงด่านแปดไม่มีอะไรบ้าง ใกล้ที่สุดใน ใกล้ที่สุดเฉพาะด่านหนึ่งถึงแปดน่าจะเป็นด่านแปด เพราะว่ามันมีรถด้วย ตอน part ท้ายๆของมัน ขวาน เราเจอในภาคสามใช่ไหมขวานเอ แล้วก็สวิก สวิกนี่ไม่เจอในภาคไหนเลยเนี่ย จริงๆก็มีนะผมแต่มันไม่ใช่แบบนี้ไง มันผมก็จะบอกว่าให้เรากด R ผมเพื่อ restart แต่ที่เราเล่นบนมือถือเนี่ยมันมีมาให้แล้ว มันฟอร์มร่วง อือฮึฟันเฟืองไม่รู้เฟืองไม่รู้ใช้เฟืองหรือเปล่าเนี่ย เฮ้แล้วก็ slope อีก slope นึง อ่าฮะ ทีนี้ก็กระโดด ก็กระโดดค้างแค่นี้ก็ผ่านละเฮ้บ็อกซ์บีช ออกดูว่ากูดูว่ามันเป็นสปริง เองด่านนี้ก็จะมีแบบ ด่านนี้ก็จะมีให้เราทำสะพาน สะพานกล่อง ครับผม เมื่อผมไปถึงผมจะแสดงให้ดูผมว่าเป็นไง คนไทยไม่เคยคนไทยไม่เล่นครับผมไม่รู้จักนี่ผมให้เรา เอ่อทำไงก็ได้ให้มันมีที่ ที่จะไปแล้วก็กลับ โอเคผม ก็ตายได้ ไม่ใช่ตายได้สิก็ตายได้ เอาอีกแล้ว โอ้โหคนที่เล่นไม่เก่งแล้วมาเจอแล้วมาเจอ part นี้แบบ คือ เล่นใหม่กันยาวๆเลยผม โอเคนี้ได้ละ กลับ ให้มันระวัง อ่าฮะ โอเค ฟิสิกส์เรนโบว์เหมือนภาคสี่เลย ครับ เกือบได้เหี้ยโอเค ก็จะมีสวิตช์แบบ สวิตช์ที่ทำให้บล็อกหาย ซึ่งเราห้ามกด เออทำไมกระโดดไม่ได้วะ เอ้ย กี่กี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยกี่ทีแล้วสี่นาที โอเค โอเคโอเคโอเค เมื่อกี้มันโดดไม่ได้ ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะนี่ไง โดดได้แล้ว อ่ะนี่ด่านที่แปดแล้ว ไวจัง <laughs> คือ น้ำแหลม เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอเค นี่ตอนตอนช่วงบ่ายโมงผมเล่น ด่านเดียวตายบ่อยมากเลยตัดแปด เจ้ เข้าไปอยู่โซน exclusive แล้ว มี port มีเวอร์ชัน port เวอร์ชันหนึ่งมั้งที่แบบ เราต้องเสียตังค์ เพื่อเล่นด่านเก้าถึงสิบเจ็ด ซึ่งมันเสียไม่ได้แล้วไง แต่ผมเข้าได้ไม่รู้ทำไม ด่านเก้าถึงสิบสองมันมีแล้วต้นฉบับผม แต่เวอร์ชันมือถือมันมีเพิ่ม แล้วก็มีเวอร์สองอีกด้วยนะ โอเค อ่า ได้ละ บันได ลูกต้นไม้ อือฮึ ลูกต้นไม้สามลูกเท่านั้นใช่ไหมสามลูก สามโอ้ย แต่จำไม่ได้บนคอมมันมีสีหรือเปล่า น่าจะสามเหมือนกันน่ะ เพราะว่าเล่นบนคอมจบไปแล้ว โอเค อือฮึ เอ้ย รีบให้มันรีบให้มันเด้งขึ้นนะผมไม่ใช่เรารีบ โอเค กระโดดเราดีๆฟิสิกส์เป็นอะไรเลยบอก เฮ้ย อ่ะ โอเค เราก็จะมีให้เรา กายกรรม ไม่ใช่ แต่คล้ายๆโอเคกระโดดไปเลย โอเคดาวสิบเอ็ด ดาวรถไฟตายบ่อยมากบนคอมตอนที่โรงเรียน อือฮึ มันมีบางจังหวะที่โดดไม่ทันด้วยนะ เชด โอ้ สรุปเรา แล้วนี่ก็รีบไปเลยฮะ อ่า ผ่านด้วย first try first try โอเค ตัวด่านสิบสองจะรีบสโลป มันจะยากหน่อยฟาแซปมึงเอาอย่างเงี้ยนะ ต้องกะดีๆครับผม <coughs> ถ้าเป็นไม่ได้ผม ก็ให้เรา ให้เราอยู่ตรงนี้ อ่า แล้วก็พยายามดันให้มันไป ซึ่งอันนี้เกือบแล้วนะ เกือบแล้ว โอเค อ่าฮะ อ่าฮะ โค้ชคอนะตรงนี้ โอเค ถึงแล้วครับผม somehow <laughs> โอเค แล้วก็บีเราก็ต้องดันตรงนี้ เราห้ามโดนน้ำตรงนี้ แต่มึงดันแล้วมึงลอยไงเลนบอล มึงก็เลยไปโดนมันเนี่ย หลังๆผมหลังๆผมเริ่มไม่เรียกตัวเองว่าเลนบอลแล้วเพราะว่า community เลนบอลสมัยนี้มัน มันแบบ มันมันว่างเปล่าเกินอะ เจียเจียจีก็ไปทำเก็บอะ โอเคถึงละ ไป แพ็คพักแมน เรื่องสิบสามพักแมนจำได้แพ็กแมนตัวนี้ โอเค ง่ายมาก แล้วกูตาย โอเค เราขึ้นไปตรงนี้ ว่ายังไงก็ต้องทำสาม part part สองไม่น่าพอหรอก โอเค ยุงเริ่มกัดกูแล้วไอ้เหี้ย เอาพัดลมเข้า เอาพัดลมเข้าไหมไม่ได้ ตะขอ อีกสองตะขอ โอเคคาตะเปามาเดี๋ยวเราดีตัว ถ้าไม่ได้อีกนะ ถ้ามันไม่ได้อีกนะ กูลบเกมทิ้ง ไอ้สัตว์โอ้ยเออ นี่ไงได้แล้ว โอ้ย เอามา เดี๋ยวแป๊บนึง sorry โอเค อุ้ย ไอ้เหี้ย โอ้มาได้แอม โอเค ดาวที่สิบห้าเหี้ยอะไรวะเนี่ย นี่นี่คืออะไร เราต้องไปไหน What the fuck อ๋อ ให้เป็น อ๋อ ไอ้เหี้ย ก็งงตั้งนาน แล้วกูลงไปทำไมวะน่ะ ด่านถุงเงิน ด่านถุงเงิน โอเค checkpoint โดดอ่ะ อืมฮึ เอาใส่ เอาใส่ ไม่ได้ เรา เราต้องเข็นตัวเองไปเนี่ย โอเคฮะ เอ้ย ไม่ได้กระโดดเลย
โอเค
What ฮะ <coughs> โอเคดูสิบเจ็ดตึกคิง ตอนสุดท้ายของโวหนึ่ง ไม่น่าเลยกู โง่ชิบหายไอ้เหี้ย แค่อัดแยกนี่แค่อัดแยกแล้วเอามารวมกันนี่ก็เป็นสิบสิบกว่านาทีแล้วเนี่ย อู้ย เวน ก็ดีอยู่ฮะ Mission Impossible โอ้ นี่ไงไอ้เหี้ยขึ้นตรงนี้ก็ได้อ้า อ้าวที backward long jump backward long jump ไอ้ย่า ไอ้ย่า ก็ ป่ะ ไอเวนไอ้เหี้ย อู้ checkpoint checkpoint โอเค ไปเลย ก็เดี๋ยวเป็น ลองจะ โอ้ ลองจำ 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 ลอง ลองจำ โยเจ ไอ้เหี้ย ไม่ใช่กูขึ้นตรงนี้ได้หรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เหี้ยขึ้นโอเค ผ่านแล้ว